ละแวกเป็นใครมาจากไหน ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักคำว่าละแวกกันก่อน หลายคนอาจคิดว่าเป็นชื่อกลุ่มคน แต่จริงๆแล้วละแวกเนี่ยเป็นชื่อเมืองหลวงในอดีตของอาณาจักรกัมพูชา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อกัมพูชาหรือเขมรนั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ สมัยก่อนนู้นเนี่ยเมืองหลวงของอาณาจักรกัมพูชา มันไม่ได้อยู่ที่พนมเปญแบบทุกวันนี้ มันเคยย้ายไปหลายที่มากๆ หนึ่งในนั้นก็คือละแวกนี่แหละครับ เมืองนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำใกล้ทะเลสาบเขมร เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมากๆ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก ดังนั้นพอพูดถึงชาวละแวก ก็เลยหมายถึงผู้คนจากเมืองละแวก หรือคนจากอาณาจักรกัมพูชาในยุคที่เมืองละแวกเป็นเมืองหลวงนั่นเอง ไม่ใช่กลุ่มคนชาติพันธุ์พิเศษอะไรนะครับ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วทำไมชาวละแวกถึงมาเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยล่ะ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยอยุธยาครับ อย่างที่เราทราบกันว่าอยุธยากับอาณาจักรกัมพูชานั้นมีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนาน มีทั้งช่วงที่เป็นพันธมิตรกัน และช่วงที่รบพุ่งกัน เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้คำว่าชาวละแวกเข้ามาอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ไทยอย่างเด่นชัด ก็คือช่วงสงครามที่อยุธยาไปตีเมืองละแวกแตก โดยเฉพาะในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในสมัยนั้น อาณาจักรกัมพูชาอ่อนแอลงจากความขัดแย้งภายใน และก็ถือเป็นโอกาสที่อยุธยาจะขยายอำนาจ ซึ่งการเข้ายึดเมืองละแวกได้สำเร็จ ทำให้มีการกวาดต้อนผู้คนจำนวนมากจากเมืองละแวก และพื้นที่ใกล้เคียงเข้ามายังอยุธยา พวกเขาก็คือชาวละแวกที่เราพูดถึงกันนี่แหละ การกวาดต้อนผู้คนเนี่ยถือเป็นเรื่องปกติในสมัยสงครามโบราณนะครับ ไม่ได้เป็นแค่การเพิ่มจำนวนประชากรเฉยๆ แต่ยังเป็นการนำเอาความรู้ ความสามารถ ศิลปวัฒนธรรม และแรงงานเข้ามาสู่เมืองผู้ชนะด้วย เมื่อชาวละแวกถูกนำเข้ามายังอยุธยา พวกเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ รัฐบาลอยุธยาในสมัยนั้นได้จัดสรรที่ดิน และบทบาทหน้าที่ให้กับพวกเขา บางกลุ่มเป็นแรงงานและกำลังพล แน่นอนว่าการกวาดต้อนผู้คนเข้ามานั้น สิ่งที่สำคัญคือการได้แรงงานมา ช่วยพัฒนาบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นการทำเกษตรกรรมก่อสร้าง หรือแม้กระทั่งการเป็นพลเมืองในยามศึกสงคราม บางกลุ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ชาวละแวกจำนวนไม่น้อยเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ เช่นช่างฝีมือทางด้านการก่อสร้างสถาปัตยกรรม หรือแม้กระทั่งความรู้เรื่องโหราศาสตร์และไสยศาสตร์ ซึ่งความรู้เหล่านี้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในพระราชสำนักอยุธยาด้วย บางกลุ่มวัฒนธรรมและศาสนา การมาของชาวละแวกยังนำพาเอาวัฒนธรรมและประเพณีบางอย่างเข้ามาด้วย เช่นภาษาพูด สำเนียงบางอย่าง หรือแม้กระทั่งความเชื่อและพิธีกรรมทางศาสนา บางครั้งเราจะเห็นว่ามีอิทธิพลของศิลปะเขมรปรากฏอยู่ในงานศิลปะของไทยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งมาจากการหลั่งไหลของผู้คนและวัฒนธรรมนี่แหละครับ ชาวละแวกในวรรณกรรมและสำนวนไทย ความสำคัญของชาวละแวกไม่ได้จบแค่ในประวัติศาสตร์นะครับ แต่ยังปรากฏอยู่ในวรรณกรรมและสำนวนไทยของเราด้วย เคยได้ยินสำนวนที่ว่าละแวกปักษีหรือเปล่า สำนวนนี้ไม่ได้หมายถึงชาวละแวกที่เป็นนกนะครับ แต่เป็นคำที่ใช้เรียกเขมรที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย โดยเฉพาะในช่วงหลังสงครามที่ถูกกวาดต้อนเข้ามานี่แหละครับ ว่าปักษีในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงกลุ่มคนที่อพยพเข้ามา หรือคนที่มาจากถิ่นอื่นอะไรทำนองนี้ครับ นอกจากนี้ในวรรณกรรมไทยหลายเรื่องมีการกล่าวถึงชาวละแวกหรือเขมรในฐานะตัวละคร หรือเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนะครับ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยในยุคนั้นจริงๆ แล้วชาวละแวกที่ถูกกวาดต้อนเข้ามาในอยุธยาเป็นยังไงกันต่อล่ะครับ ก็คือ พวกเขาค่อยๆ กลืนกลายเข้ากับสังคมไทย ลองนึกภาพนะครับ กลุ่มคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในสังคมใหม่ มีการแต่งงาน มีลูกหลานสืบทอดกันต่อมา มีการเรียนรู้ภาษาไทย วัฒนธรรมไทย และในที่สุดพวกเขาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยไปในที่สุด หลายคนอาจจะมีเชื้อสายมาจากชาวละแวกในอดีต โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป นี่แหละครับคือเรื่องราวของชาวละแวก ผู้คนจากเมืองหลวงในอดีตของกัมพูชาที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย ไม่ใช่แค่ตัวเลขในหน้าประวัติศาสตร์แต่คือผู้คนที่นำพาเอาความรู้วัฒนธรรม และเป็นส่วนหนึ่งในการหล่อหลอมสังคมไทยให้เป็นอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน หวังว่าวันนี้จะไขปริศนาเรื่องชาวละแวกกันได้อย่างกระจ่างขึ้นนะครับ จะเห็นว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลยนะครับ เรื่องราวของชาวละแวกก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าสังคมของเราเนี่ยมีการผสมผสานของผู้คนวัฒนธรรมโดยตลอด และนั่นก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้บ้านเรามีสีสัน และน่าสนใจมากๆครับ หรือถ้าใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับชาวละแวกที่น่าสนใจ หรือมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ